อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่
โยมโฉมสุรางไม่ได้มาด้วยเหรอโยมดาเรศ
คุณแม่ไม่ค่อยสบายนะคะเลยไม่ได้มาด้วย ท่านคะ ดามีเรื่องจะเรียนปรึกษาท่านหน่อยนะคะ คือว่าตอนนี้สถูปของท่านพ่อนะคะเก่าแล้วก็ทรุดโทรมไปมาก ดาอยากจะบูรณะสถูปให้ท่านพ่อใหม่นะคะ
เอาสิอาตมาอนุญาตนะ โยมลงไปเดินดูที่ดูทางซะก่อน ถ้าตกลงใจยังไงแล้วก็มาหาอาตมาอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ อ้าวคุณจักร
คุณดา
คุณจักรมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมมาดูที่เก็บกระดูกให้น้องชายนะครับ แล้วก็ น้องสาวของไกรลาศด้วยนะครับ
ดาเสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับเจ้า แล้วเจ้าล่ะครับมาทำไมฮะ
อ๋อดามาไหว้ท่านพ่อนะคะแล้วก็มาหาที่เก็บกระดูกใหม่ท่านพ่อด้วย อันเก่ามันผุพังแล้วอะค่ะ
ถ้างั้นผมขอตามคุณดาไปไหว้ท่านพ่อด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ไปเถอะ เดี๋ยวฉันเดินอยู่แถวนี้นะ
ความจริงสถูปของเจ้าพงสุริยันเนี่ย ก็ไม่ห่างจากสถูปของน้องชายผมเท่าไหร่นะครับ
น้องชายของคุณจักรเสียด้วยสาเหตุอะไรคะ ท่าทาง น่าจะอายุไม่เท่าไหร่นะคะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือนายเดชเนี่ย โดดตึกตายต่อหน้าผม ผมไม่อยากเชื่อนะครับว่านายเดชคิดจะฆ่าตัวตายจริงๆผมว่านายเดชต้องโดนวางยา หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง ก่อนนายเดชจะตาย เขาเพิ่งออกจากคุ้มชแมนได้ไม่กี่วันเองนะครับ
น้องชายของคุณจักรเคยทำงานที่คุ้มด้วยเหรอคะ แล้วเขาหนีอะไรออกมาจากในคุ้มอะคะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาหนีอะไรออกมาจากคุ้มนั้น
เอ่อกฐินเสียใจด้วยนะคะ เรื่องน้องสาวของคุณ
ผมต้องหางูยักษ์ที่มันฆ่าน้องสาวผมให้เจอให้ได้
งูยักษ์ งูอะไรกันคะ
มันเป็นงูเหลือมครับ แต่ว่าตัวมันใหญ่ผิดปกติ
พูดถึงงูแล้วกฐินอดขนลุกไม่ได้ คุณโฉมเองก็เลี้ยงงูเอาไว้ตัวหนึ่งท่าทางตัวจะใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่กฐินไม่เคยเห็นเต็มตาสักทีหรอกนะคะเพราะมันชอบมุดอยู่ใต้เตียงคุณโฉมนะคะ แต่แค่เห็นแค่หางๆกฐินก็ขนลุกจะแย่แล้วล่ะค่ะ
งูอะไรครับ
ไม่ทราบสิคะ
แล้ว กระถินทำงานที่นั่นมานานหรือยัง
ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ พ่อแม่ของกฐินยากจนก็เลยกฐินมาฝากไว้ทำงานในคุ้ม เจ้าพงสุริยานะมีบุญคุณกับกฐินมากเลยนะคะ ท่านเอากฐินมาเลี้ยงแถมยังให้กฐินเรียนหนังสืออีกด้วย แล้วท่านก็สิ้นนะคะ แต่ว่าคุณโฉมก็เลยเอากฐินเข้ามาทำงานดูแลคุ้มนะคะ
งั้นเดี๋ยวดาขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะคะ ดาไม่อยากทิ้งท่านไว้คนเดียว
แล้วคุณโฉมไม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ เมื่อวานที่วัดท่าทางไม่ค่อยดีแล้ว ตอนกลับเนี่ยก็รีบกลับด้วยนะครับ
ก็3 วันดี4 วันไข้ตามภาษาคนมีอายุแล้วนะคะ
นี่แล้ว คุณโฉมนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ดาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คุณแม่ไม่ค่อยให้ชอบให้พูดถึงเรื่องอายุนะคะ ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละค่ะ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับคืนนี้ผมจะสวดศพพระจิตเป็นคืนสุดท้าย ยังไงก็ขอเชิญคุณดาแล้วก็กฐินด้วยนะครับ
ถ้าคุณแม่ไม่เป็นไรมากดาจะไปนะคะ ขอตัวนะคะ
นี่ ถ้าทางเจ้าดาเลศเนี่ยจะชอบแกอยู่ไม่น้อยเลยนะเว้ยฮะ
แต่ฉันว่าทางกระถินเนี่ยก็ชอบแกไม่เบาเหมือนกันนะ
ก็ดีเว้ย นี่ กระถินบอกฉันว่าคุณโฉมเลี้ยงงูไว้ตัวหนึ่ง แกเคยเห็นเปล่าวะ
งู ฉันไม่เคยวะงูอะไรวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กระถินเคยเห็นแวบๆเพราะว่ามันมุดอยู่ใต้เตียงคุณโฉมตลอด
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกคิดว่างูที่ฆ่าพ่อเฒ่าบุญโฮมกับตาจิตเนี่ย เป็นของคุณโฉมสุรางเขาอะ
ฉันไม่รู้อะ แต่เป็นว่าถ้าแกกลับไปทำงานที่นั่นอีกเมื่อไหร่ ช่วยดูงูนั่นหน่อยก็แล้วกันนะ ส่วนฉัน จะสืบจากทางกระถินอีกทีหนึ่ง ถ้าทางกระถินจะรู้ว่าดีเยอะเว้ย นะ
ได้
ใคร
ดาเองค่ะเข้าไปได้ไหมคะ
รอเดี๋ยว
คุณแม่คะ
เข้ามาสิ
ดาไปไหว้ท่านพ่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขากลับแวะตลาดซื้อรังนกมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ ลองชิมหน่อยนะคะ
วางไว้ก่อนเถอะ ฉันยังไม่หิว
คุณแม่คะ ดาไปเจอคุณจักรกับปลัดไกรลาศมาด้วยนะคะ
เขาไปทำไม
คุณจักรเขาไปเลือกที่เก็บกระดูกให้น้องชายเขา แล้วก็ไปไหว้ท่านพ่อกับดาด้วย นี่คุณจักรยังบอกอีกว่าถ้ามีเวลาว่าง จะไปช่วยจัดสวนหย่อมที่สถูปใหม่ของท่านพ่อนะคะ
นี่แกเจอกับเขาเพียงไม่กี่ครั้ง ถึงกับขั้นนัดหมายกันไปทำโน่นทำนี่ด้วยกันแล้วเหรอเนี่ย
ดาเปล่านะคะคุณแม่ ดาไปเจอคุณจักรที่วัดนั้นโดยบังเอิญแล้วกฐินก็อยู่ด้วยนะคะ
แต่ถึงยังไงแกก็ไม่ควรยุ่งกับเขา เขาเป็นแค่คนดูแลสวน ส่วนแกมีเชื้อเจ้าเชื้อนาย ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องงามหน้าขึ้น
ดาเปล่าจริงๆนะคะคุณแม่ คุณแม่อย่าเข้าใจดาผิดสิคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ต่อไปนี้ฉันขอสั่งห้าม ห้ามไม่ให้แกยุ่งกับคุณจักรอีก ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ค่ะ